ดร.ศักดิ์สิน โรจน์สรานรม จับมือกับพระสังฆราชซิวิโอสิริพงษ์จรัสศรีประมุขสังฆมณฑลราชบุรี เครือโรงเรียนคาทอลิก ขับเคลื่อนการศึกษา Active Learning สอดรับนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ งานมหกรรมวิชาการ ครั้งนี้เด็กนักเรียนได้ร่วมกิจกรรมหลากหลายที่สะท้อนการเรียนรู้เชิงสร้างสรรค์ เช่น ซุ้มโครงการพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ที่แสดงโมเดลหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมกิจกรรมเกมสนุกๆ เพื่อให้เด็กๆเข้าใจปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และซุ้มภาษาต่างประเทศ ที่เด็กๆ ได้แสดงทักษะภาษาอังกฤษผ่านนวัตกรรมและผลงาน รวมถึงการสื่อสารภาษาจีน ผ่านกิจกรรม เช่น การแนะนำชื่ออาหารและการสาธิตพิธีชงชา ซึ่งสะท้อนวัฒนธรรมจีนอย่างลึกซึ้ง การจัดกิจกรรมเหล่านี้แสดงถึงกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่โรงเรียนในคริสตจักรราชบุรีได้นำมาใช้ โดยเน้นให้ครูและนักเรียนร่วมมือการวางแผน เรียนรู้และลงมือทำจริง เพื่อสร้างองค์ความรู้ที่สามารถนำไปใช้และต่อยอดได้ ทั้งในห้องเรียนและชีวิตประจำวัน Active Learning ไม่เพียงแค่พัฒนาทักษะการเรียนรู้ แต่ยังส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรมตามหลักศาสนาคริสต์
ครูทุกคนก็ต้องพยายามที่จะ active learning อันแรกก่อนคือครูต้อง active ก่อน ครูต้องรู้ได้รับความรู้ก่อนพอได้รับความรู้แล้วก็จะไปเรียนรู้พร้อมกับเด็กดังนั้นเด็กก็จะเป็นเจ้าของโครงการ เวลาเรียนเรียนไปด้วยกันเพราะฉะนั้นความรู้ของเด็กกับความรู้ของครูเนี่ยต้องมาจอยกัน
เราจัด กิจกรรมการเรียนรู้เนี่ยเพื่อให้เด็กเข้าถึงนวัตกรรมเนี่ยไม่ใช่เอาผลงานนวัตกรรมแค่มาโชว์ แต่ผลนั้นเด็กนักเรียนทุกคน ต้องสามารถเข้าถึงนวัตกรรม โดยการมีส่วนร่วมแบบกลุ่มแบบเดียว กลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่ แต่ทุกคนต้องเข้าถึง